สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายอ้วนพามาชมสินค้า OTOP นะคะ งานประเมินเนาะค่ะ ประเมินเนาะค่ะ หน่วยงานราชการเพิ่นเนาะค่ะ ยายอ้วนเป็นแขกรับเชิญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พามาชมเนาะค่ะ นี่คือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สินค้าเนาะค่ะ จักสาน มีเสื่อ มีตะกร้าสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ออกร้านเนาะค่ะ ออกร้านสินค้า OTOP คนหลายหลายค่ะพี่น้อง คนเยอะมากค่ะ มีขนมข้าวต้มมาขายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตะกร้าเนาะค่ะพี่น้อง ตะกร้า แล้วก็เสื่อ โอ้ย พี่น้องคะ สินค้าหลาย เดี๋ยวยายอ้วนพามาชมเนาะค่ะ อันนี้เป็นของกลุ่มแม่บ้านเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มีขนม มีส้มปลาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ มื้อนี้คนมาหลายเลยพี่น้องค่ะ โอ้ <laughs> เนาะค่ะพี่น้อง พามาชมนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมไส้กรอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแหนมหมูแหนมเนื้อเนาะค่ะ แหนมหมูแหนมเนื้อค่ะ โอ้ เยอะแยะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สินค้า OTOP สินค้า OTOP ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีเด่นของตำบลเกษตรวิสัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นก็จะผลิตภัณฑ์ของเกษตรวิสัยเนาะค่ะพี่น้อง มีป้ายทุกร้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นของดีของอำเภอเกษตรวิสัยเนาะค่ะพี่น้อง ขนมไส้กรอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สินค้า นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแกะสลักเนาะค่ะ แกะสลักผลไม้ค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามเนาะค่ะ เดี๋ยวยายอ้วนพามาชมเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นงานฝีมือค่ะ งานฝีมือเนาะค่ะพี่น้อง แกะสลักผลไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ มีแตงโม มีมะละกอพี่น้องค่ะ มีแคนตาลูปเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ แล้วก็แครอทเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สวยงามบ่พี่น้อง โอ้ เฮ็ดลวดลายสวยงามบ่พี่น้องค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ พามาชมเนาะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแกะแครอท แครอทเนาะค่ะพี่น้อง
เพิ่นแกะได้งามอีหลี
ประดับประดาสวยงามเนาะค่ะ พามาชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว ขายดีแฮงค่ะพี่น้อง ขายดีมากเนาะค่ะ ผักปลอดสาร ผักปลอดสารเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว นี่กะหล่ำปลี ผักสลัดเนาะค่ะพี่น้อง สวยๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ
10 บาทเอง
สวยงามมากค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงของตำบลเกษตรวิสัยเนาะค่ะ จะมีป้ายเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นหอม เป็นพืชผักเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ยกสวนยกไฮ่นาลงมาเลยค่ะพี่น้อง นี่คือนาข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือนาข้าวเนาะค่ะ
เอามาหยังเหรอ หอยเชอรี่
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว สวยงามแฮงเนาะค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ พามาชมอีกทางด้านนี้เนาะค่ะพี่น้อง ด้านนั้นก็จะมีบ่อปลา มีสวนครัวเนาะค่ะ ยกสวนครัวมาเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว พี่น้อง อันนี้ก็คือ อันนี้คือกล้วยเนาะค่ะ อ้าว อันนี้คือขี้ไต้ กระบองบ้านเฮาเอิ้น มีเตา มีเตาเนาะค่ะ ออกมาออกร้านเนาะค่ะ มีครก มีเตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ออกร้านค่ะพี่น้อง
ครับ ขออนุญาต
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ไปประชุมจักคราวแหน่เด้อ จ้ะ อยู่วัดใหญ่วัดบ้านเอาไว้ มันมีบริษัทหนึ่งมา เขาจะ
อ๋อ
ถามว่าเขาได้เปลี่ยนโครงการ
โอ้ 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 จ้ะ
9 โมงเด้อ
มื้อใด
มื้ออื่น มื้ออื่น
อ๋อ
ว่างพอดีเพิ่นสิมา
จ้า จ้า จ้า
ไปจักคราวไว้วัดใหญ่เฮานี่ล่ะ
อ๋อ จ้า จ้า
ครับ โอ้ ป้าได้อันไหน
นี่ค่ะ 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 อันนี้คือ โอ้ย ยกกระถางมาเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่เอาบ่อปลามาเลยเนาะพี่น้อง บ่อปลาเนาะค่ะ ต้นหอมเป็นกระถางกระถาง นี่ค่ะ ผักสวนครัว นี่ค่ะพี่น้องค่ะ กะหล่ำปลีหัวสีเขียว อ๋อ นี่หัวสีขาวค่ะพี่น้อง ว้าว พี่น้องคะ โอ้ สินค้าเยอะแยะมากมายเนาะค่ะ น่าดูชม นี่ต้นพริกของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง พริกโชว์ค่ะ สีม่วง สีม่วง นี่บ่อปลาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ยกบ่อปลามาเลย เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ว้าว
แต่ถ่ายรูป
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พามาชมสินค้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว อันนั้นก็จะเป็นเกวียน เกวียนเนาะค่ะพี่น้อง เกวียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ออกร้านหลายเนาะค่ะ เป็น OTOP บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ด้านนี้ก็จะเป็น อ้าว สวนกะหล่ำปลีค่ะพี่น้องค่ะ พามาชมเถอะค่ะ พี่น้องเห็นบ่ สวยงามบ่ค่ะพี่น้องคะ ว้าว นี่คือกะหล่ำปลีเนาะค่ะ สะระแหน่เนาะค่ะ พืชผักสวนครัว จัดหน้าร้านอย่างสวยเลยค่ะพี่น้องค่ะ สินค้า OTOP เนาะค่ะ น้อง ว้าว พี่น้อง สีม่วงก็มีเนาะพี่น้อง พามาชมค่ะ พามาชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้า คลิปนี้ก็พามาชมเนาะค่ะ ออกร้านงานประเมินเขานะคะ งานประเมินเนาะค่ะพี่น้อง สินค้า OTOP หลากหลาย หลากหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
นี่ค่ะพี่น้อง เอามาโชว์เนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พี่น้องค่ะ
เรียบร้อย
คลิปหน้า คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ท่านดอกเตอร์